คนเข้าวัดไปทำบุญครับแต่ว่าเจ้าของคลิปนี้เขาบอกว่าระหว่างจอดรถเนี่ยแหละครับอยู่ที่ลานวัดแห่งหนึ่งได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากรถคันหนึ่งครับหันไปตามเสียงก็พบว่าอ้าวคุณป้าท่านนี้นั่งอยู่เบาะหลังของรถเก๋งคันนี้และนั่งอยู่คนเดียวเท่านั้น คุณป้าเนี่ยป่วยเป็นแขนขาอ่อนแรงครับและข้างๆก็มีถังออกซิเจนวางอยู่ใกล้ๆคุณป้า ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหน้ำตาคลอเลยนะครับเธอบอกว่าพอคุณป้าน้ำตาคลอขอความช่วยเหลือเนี่ยเพราะเนื่องจากคุณป้าหายใจไม่ออกครับ คาดว่าในรถเนี่ยคงจะมีอากาศร้อนมากขึ้นมากขึ้นนะครับและที่วัดเองฝุ่นก็เยอะลานจอดรถก็ไม่ได้มีหลังคานะครับเลยทำให้ภายในรถอาจจะร้อนนะครับและฝุ่นก็คละคลุ้งตรงนั้นคุณป้าเองไม่มีโทรศัพท์ติดตัวจำเบอร์ลูกหลานก็ไม่ได้ เจ้าของคลิปก็เลยเข้าไปพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยกล้านะครับไม่กล้าที่จะเปิดประตูกลัวว่าเดี๋ยวจะถูกเข้าใจผิด
ค่ะ
แล้วก็มีการเอาละยังไงก็ต้องให้ความช่วยเหลือแล้วครับไปแจ้งกรรมการของวัดเพื่อรับช่วงในการช่วยเหลือแบบนี้กันต่อไปนะครับชาวเน็ตบอกว่า เนี่ยแค่แวะผ่านไปหันไปเหลียวมองคนที่ต้องการความช่วยเหลือแบบนี้
ครับ
ไม่เดียวดายอันนี้ ถือว่าได้บุญได้กุศลอย่างยิ่งไม่งั้นเหตุการณ์ที่คุณป้าเขาหายใจไม่ออกเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุอะไรหลังจากนั้นนะครับแต่
ค่ะ อืม
อืม
พอช่วยเหลือมาก็ปลอดภัยดีชาวเน็ตก็ชื่นชมเจ้าของคลิปนะครับฝากไปถึงลูกหลานด้วยบอกว่าไม่ควรทิ้งผู้สูงวัยอยู่เพียงลำพังที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แบบนี้เพราะว่าถ้าไม่เจอพลเมืองดีแบบนี้แล้วก็
ครับ
ค่ะ
อาจจะเกิดเรื่องเศร้าก็ได้นะครับ
อืม
ค่ะ
เรื่องดีๆแบบนี้ก็ชื่นชมทั้งคนทำความดีนะครับแล้วก็ชื่นชมคนที่ส่งมาแชร์กันใน Facebook Fanpage MONO NEWS ของเรานะครับหรือว่า Line @Goodmorningthailand นะครับส่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ
บางทีช่วงเวลามันแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะคะถ้าเกิดพลาดไปช่วงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องร้ายแรงได้นะ
อืมใช่